ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มีอยู่กับซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากปลายพู่กันของอาจารย์กิมยงอย่าง มังกรหยก ราชันทักษิณยาจกอุดร คืนแรกที่เข้าเรือนหอเนาะก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้กลัวไปหมดแล้วถึงแม้จะหิวแต่ก็ไม่กล้ากินแล้วพอว่าที่เมียเข้ามาเนี่ยก็ยิ่งขนลุกเข้าไปใหญ่เพียงแต่ว่าไอ้ขนมมงคลที่ไม่กล้ากินตะกี้นี้เนี่ยอีหัวกับกินเฉยๆเลยซะงั้นพองงเสร็จปุ๊บก็ถามไปนะสิว่าไม่กลัวผงพิษลอยน้ำอะไรนั้นหรอแล้วใครเขาจะใส่ทุกที่ทุกเวลาเลยขนาดนั้นล่ะก็จริงแฮะแต่ว่าเรื่องอะไรนั้นเนี่ยก็ช่างมันเถอะที่จริงแล้วข้าไม่ใช่ราชทายาทข้าเป็นแค่ขอทานธรรมดาคนหนึ่งพอพูดแบบนั้นปุ๊บก็เคี่ยนเขาให้เลยนะสิแล้วก็ยังมาขู่ถามต่ออีกนะว่าที่พูดมาว่าไม่ใช่อ่องตัวราชทายาทเนี่ยใช่เรื่องจริงหรือเปล่าโดนมีดจะเฉือนคออยู่อย่างนั้นนะเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นราชทายาทแล้วแหละเพียงแต่ว่าพออีหัวเผลอเจ้าเจ็ดก็ใช้จังหวะนั้นสกัดจุดซะเลยพอสกัดจุดได้เจ้าเจ็ดเนี่ยก็คิดจะทำอะไรบางอย่างเหมือนกันกับไอ้ตาโจงนี่แหละที่คิดจะขโมยเงินอ่องต้วนตอนหลับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆส่วนเจ้าเจ็ดนี่ก็มัดแล้วจับมัดแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นนะก็แค่เอาสินสอด7อีแปะคืนให้กับอีหัวแล้วก็บอกนางอีกครั้งว่าเขาไม่ใช่ราชทายาทจริงๆเขาไม่อยากถ่วงเวลานางไปตลอดชีวิตแล้วก็ไม่อยากเอาเปรียบด้วยเอาเป็นว่าถ้าสงสัยอะไรอีกถ้ามีโอกาสเจอกันอีกในยุทธภพเขาจะตอบให้แล้วกันพูดจบเจ้าเจ็ดก็กระโดดออกจากหน้าต่างไปเพียงแต่ว่าคนที่ถูกมัดอยู่แล้วถูกเจ้าบ่าวหนีงานแต่งกับเผยรอยยิ้มออกมา ส่วนเจ้าเจ็ดออกมาได้ไม่เท่าไหร่นี่ก็ถูกอะไรบางอย่างซัดเข้าให้อีกแล้วก็ฟื้นได้สติขึ้นมาของอีกวันพวกอูหม่านนี่มันมีหลายชนเผ่าอะเนาะแล้วมันก็มีชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่งเนี่ยอยากแต่งงานกับราชทายาทแห่งต้าหลี่ด้วยไอ้เรื่องนี้เนี่ยก็ว่าอึ้งแล้วนะสำหรับเจ้าเจ็ดอะแต่อึ้งกว่าเนี่ยก็คืออีหัวเนี่ยตามมาแล้วตามมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ตบปั๊บเลยตบเสร็จไม่พอยังด่าเละเลยด้วยพอรู้ตัวอีกทีนึงก็ถูกล้อมไว้แล้วแหละไอ้เริ่มรักเริ่มชอบหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆเจ้าเจ็ดเนี่ยไม่อยากให้อีหัวเป็นอันตรายเขาเลยขอให้ประมุขน้อยเผ่านี้ปล่อยนางไปประมุขน้อยเผ่านี้ก็บอกว่าก็ได้จะปล่อยอีหัวไปก็ได้แต่เจ้าเจ็ดเนี่ยจะต้องดื่มยาย่าคนรักก่อนจะได้รักนางหลงนางแล้วก็แต่งงานกับนางได้ยินแบบนั้นใครจะไปดื่มอ่ะเนาะแต่ถ้าไม่ดื่มอีหัวเนี่ยก็ตายก็ต้องยอมดื่มแต่โดยดีนี้แหละส่วนทางฝั่งอ่องต้วนเนี่ยก็เริ่มขอทานไอ้เรื่องขอทานเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกเพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็อยู่ตรงเทคนิคกลเม็ดของไอ้เจ้าต้าจ้วงนี่แหละแกล้งตายบ้างยอมเป็นหมาบ้างมันก็เลยทำให้อ่องต้วนเนี่ยรู้อะไรบางอย่างส่วนทางฝั่งเจ้าเจ็ดอีหัวเนี่ยก็ยังไม่ถูกปล่อยตัวไปพอเจ้าเจ็ดเห็นแบบนั้นก็เลยเอาขนมมาให้กลัวหิวขนมอะไรตอนนี้อีหัวเนี่ยก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่านางมีเรื่องที่ค้างคาใจอยู่เรื่องนึงนางอยากรู้ว่าจริงๆเจ้าเจ็ดเนี่ยไม่ใช่องค์รัชทายาทจริงๆหรอ ก็นะก็เรื่องจริงแหละโกหกเก่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เจ้าเจ็ดที่โกหกเก่งตาจงเองเนี่ยก็โกหกเก่งไม่แพ้กันเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมีโจรมาทำร้ายพวกคนในโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโม้นักหนาว่าเก่งอย่างโน้นเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้เป็น18ฝ่ามือพิชิตมังกรด้วยแต่พอสู้ครั้งจริงนี่แพ้ตั้งแต่ท่าแรกเลยถ้าอ่องต้วนไม่ยื่นมือเขามาช่วยนี่ตายไปแล้วพอไล่พวกโจรนั้นไปได้นี่ก็ด่ากลับสั่งสอนกลับสเละเลยนะสิว่าแท้จริงแล้วก็เป็นแค่ขอทานโลภเงินก็ได้ถ้าอยากได้เงินถึงขั้นหลอกลวงคนอื่นก็เอาไปเถอะแต่ว่าในถุงที่เจ้าคิดว่ามีเงินนั้นเนี่ยมันมีแต่ก้อนหินทั้งนั้นจะด่าอะไรก็ด่าไปเถอะเพราะเงินที่ข้าอยากได้ตอนนี้ข้าได้ครบหมดแล้วพูดจบตาจวงก็เดินจากไปในเส้นทางของตัวเองเพียงแต่ว่าเส้นทางที่ว่านั้นมันก็มาถึงโดยใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่มันเป็นเพิงที่สร้างขึ้นมากลางป่าแบบโทรมๆหลังหนึ่งในนั้นมีเหล่าเด็กๆขอทานอยู่เด็กๆที่พอเห็นตาจ้วงก็วิ่งเข้ามากอดทั้งน้ำตากากยาที่ขอทานมาได้ก็เอามาต้มให้เด็กๆพวกนี้กินส่วนเงินตาจ้วงก็เอาให้เด็กที่โตหน่อยเก็บเอาไว้ถ้าวันไหนขอทานไม่ได้ก็ค่อยเอาไปซื้อหมั่นโถกินแทนเพียงแต่ว่าพอเด็กคนนั้นกำลังจะเอาเงินไปเก็บขอทาน3ถุงก็เข้ามาดึงเงินนั้นไปดึงไปพร้อมกับบอกว่าหัวหน้าสาขาให้มาเก็บส่วนแบ่งก็ทำอะไรได้นอกจากคุกเข่าขอร้องขอให้คืนเงินมาเนาะเราคิดว่ามันจะให้คืนไหมล่ะนอกจากไม่ให้คืนแล้วยังซ้อมต้าจ้วงกับเด็กคนนั้นด้วยนะพอเป็นแบบนั้นก็ต้องสั่งสอนเอาคืนให้สหายหน่อยแล้วแหละ เฮ้ยไม่รู้ว่าจะต้องพูดต้องบ่นอะไรต่อดีเอาเป็นว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้เรามาช่วยกันแก้ไขพระยาจกดีไหมทำให้พระยาจกดีขึ้นถึงจะทำได้ไม่ทั้งหมดอย่างน้อยก็ขอให้เด็กๆส่วนใหญ่ได้กินอิ่มท้องทุกวันแล้วกันยังไงเจ้าจะทำยังไง ตัดสาบมาทางฝั่งเจ้าเจดไปไปมามาไม่ใช่แค่สองเผ่านะสิที่อยากแต่งงานกับองค์รัชทายาทนะข่าวนี้มากันครบเลยแล้วก็ไม่ได้มากันแค่พวกประมุขน้อยประมุขใหญ่นะไอคนก่อนหน้านี้ที่ได้สารจากนกพิราบก็มาแอบดูด้วยเพียงแต่ว่าตัวมันเนี่ยก็รู้ว่าเจ้าเจดเนี่ยไม่ใช่องค์รัชทายาทตัวจริงระหว่างที่หมอนี่เพิ่งรู้เจ้าเจดเนี่ยก็ถูกจับมัดอีกรอบและพวกชนเผ่าต่างๆนี่ก็ปรึกษาหารือว่าเจ้ายังไงกันต่อปรึกษาไปปรึกษามาย่าคนรักที่เจ้าเจ็ดกินนี่ก็กำเริบขึ้นมาซะงั้นแต่ไม่ต้องเป็นห่วงอีกเผ่าเนี่ยมีของแก้ยาย่าคนรักได้ส่วนอ่องต้นกับต้าจ้วงเนี่ยก็มาที่สาขาย่อยพระกยาโจกมาหาหัวหน้าสาขาที่ชื่อว่าหัวหน้าผางก็มาขอให้หัวหน้าผางเปลี่ยนกงเปลี่ยนกฎเรื่องส่วนแบ่งอะไรพวกนี้นี่แหละไม่ยอมหรอกหัวหน้าผางอะกำไรเข้าเนื้อเน้นๆจะไปยอมได้ยังไงไร้การเปลี่ยนกฎอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องได้รับการอนุมัติจากประมุขพรรคก่อนด้วยแต่ถึงแม้เรื่องกฎอะไรพวกนี้จะทำอะไรไม่ได้ก็ตามแต่หัวหน้าผางเนี่ยจะยอมช่วยเด็กๆพวกนั้นให้ก็ได้นะโดยข้อแลกเปลี่ยนเนี่ยก็คือหัวหน้าผางเนี่ยพอจะรู้ว่าอ่องต้วนในคาบอาซิงเนี่ยวรยุทธ์สูงอีกไม่นานพรรคยาจกจะมีการจัดประลองที่สาขาหลักขึ้นจัดขึ้นเพื่อเฟ้นหายอดฝีมือ10คนแล้วก็ให้ยอดฝีมือ10คนนี้ไปที่เขาเทียนซานไปขอให้จานซีจูที่อายุ100 กว่าปีถ่ายทอด18ฝ่ามือพิชิตมังกรให้แล้วถ้าหากใครสำเร็จวิชา18ฝ่ามือพิชิตมังกรก็จะถือว่าเป็นประมุขพรรคยาจกเมื่อถึงเมื่อนั้นแหละหัวหน้าผางถึงจะขออะไรบางอย่างจากต้นออกในคาบของอาซิง เฮ้ยแค่อาปากก็เห็นลิ้นไก่ขอโทษที่ข้าน้อยด้อยความสามารถไม่สามารถทำได้ลาละ ตัดสายออกมาทางฝั่งเจ้าเจดพิษเก่ายังไม่ทันถอนพิษใหม่เอาเข้าร่างอีกแล้วกระอักเลือดออกมาใหญ่เลยนะสิพวกแต่ละเผ่าเห็นแบบนั้นนี่ก็เป็นห่วงองค์รัชทายาทนะเนาะก็เลยรีบเอาของแก้พิษต่างๆให้กินกินสัตว์พิษเกือบ10 ชนิดอะเพื่อแก้พิษกินจนนิ่งไปเลยส่วนอ่องต้นกับตาจ้วงเนี่ยก็มาขอทานกันต่อแต่ว่าการขอทานครั้งนี้เนี่ยก็ตรงไปตรงมานะมีความสุขแหละพอเป็นแบบนี้อ่องต้วนน่ะแต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเด็กๆขอทานเนี่ยก็วิ่งมาบอกว่าหัวหน้าผางเนี่ยอยากให้ทั้งคู่ไปจากที่นี่ซะถ้าไม่ไปหัวหน้าผางก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของพวกขอทานเด็กพอรู้ปุ๊บสิ่งเดียวที่ทั้งคู่ทำได้ก็แค่กอดเด็กๆพวกนี้ไปพางร้องไห้ไปพางแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้อ่องต้นตัดสินใจอะไรบางอย่างขึ้นมาตัดสินใจว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงพรรคยาจกให้ได้เขาจะไปประลองยุทธที่งานที่กำลังจะถูกจัดขึ้นและจะเอาชนะเพื่อไปเรียน18ฝ่ามือพิชิตมังกรเรียนเสร็จกลับมาเป็นประมุขพรรคและเปลี่ยนแปลงพรรคส่วนทางฝั่งแก๊งสาวๆเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเอายังไงกับเจ้าเจ็ดดีพอเจ้าเจ็ดเห็นแบบนั้นนี่ก็ใช้โอกาสนั้นหนีนะสิหนีรอดก็แปลกแล้วโดนพิษเยอะขนาดนั้นก็เป็นอีหัวนี่แหละที่ช่วยหนีก็พาหนีมาเรื่อยจนมาถึงที่หน้าผาตอนแรกเนี่ยก็หันกลับไปจะต่อรองกับเผ่าอื่นนะแต่ร่างกายที่อ่อนแอของเจ้าเจ็ดนี่ก็ร่วงตกลงไปก่อนซะงั้นพออีหัวเห็นแบบนั้นก็เลยรีบกระโดดตามลงไป ตัดสาวมาทางฝั่งอ่องต้นกับต้าจ้วงพอเดินทางมานิดหน่อยนี่ก็เจอไอ้ขอทาน3ถุงลูกน้องของหัวหน้าผางก็ซ้อมแล้วก็ยึดเงินแล้วก็ส่งตัวกลับไปให้หัวหน้ามันซะเลยพร้อมกับจดหมายขู่ด้วยนะว่าอ่องโต้หรือว่าตัวเขาอาซิงเนี่ยจะไปประลองชิงตำแหน่งด้วยและถ้าสวรรค์เป็นใจให้เขาได้เป็นประมุขพรรคยาจกอาซิงคนนี้จะกลับมากวาดล้างคนชั่วในพรรคยาจกให้สิ้น5 วันต่อมาริมแม่น้ำอูหมานเจ้าเจ็ดได้สติขึ้นมาเพราะโดนฝังเข็มอะไรบางอย่างพอมีเรี่ยวแรงและมองดูรอบๆคนที่ช่วยเขาเนี่ยเป็นอาจารย์น้อยคนหนึ่งแล้วอาจารย์น้อยคนนี้เนี่ยก็ช่วยถอนพิษให้ไปแล้ว2 ชนิดด้วยพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ขอบคุณใหญ่เลยอาจารย์น้อยคนนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องถ้าจะขอบคุณไปขอบคุณแม่นางคนนั้นดีกว่าเพราะว่านางคอยเฝ้าดูอาการอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยตอนนี้เหนื่อยก็เลยเผลอหลับไปแล้วก็ผ่านไปไม่กี่ชั่วยามหรอกอีหัวเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเจ้าเจ็ดเนี่ยก็ขอบคุณนางแหละที่ช่วยเขาเอาไว้ ก็นะช่วยกันไปช่วยกันมาก็ถือว่าเสมอกันแล้วกันว่าแต่ทำไมตอนนั้นเจ้าถึงดื่มยาย่ายคนรักไปล่ะแล้วเจ้าล่ะคิดยังไงถึงได้กระโดดลงน้ำตามมาช่วยข้าก็ข้าก็ไม่ได้คิดอะไรมากข้าก็ด้วยกำลังมองตาซึ้งกันอยู่เลยเจ็บปวดพอพิษขึ้นมาซะงั้นโดนเจ้าเจ็ดหลอกใบอีหัวเนี่ยก็ไม่เชื่อเนาะแต่ว่าอาจารย์น้อยได้บอกว่าของจริงเขาปวดจริงๆแล้วที่โชคร้ายก็คือพิษในตัวมันตีกันมั่วซั่วไปหมดตอนนี้เส้นลมปราณยุ่งเหยิงส่วนสิ้นวรยุทธ์จนหมดสิ้นไอเรื่องวรยุทธ์นี่ก็ช่างมันเถอะเป็นแค่หางอึ่งแหละแล้วอาจารย์น้อยพอจะมีวิธีถอนพิษหรือเปล่าถามเสร็จปุ๊บอาจารย์น้อยยังไม่ทันตอบเจ้าเจ็ดนี่ก็สลบไปแล้วตอนนี้อาจารย์น้อยเนี่ยมียาบำรุงเส้นลมปราณอยู่เม็ดหนึ่งยานี้จะช่วยทำให้พิษไม่สามารถเข้าสู่หัวใจได้แต่ว่าจะมีฤทธิ์ป้องกันได้แค่2 วันเท่านั้นนะระหว่างนี้ก็ให้อีหัวดูแลเจ้าเจ็ดไปก่อนส่วนอาจารย์น้อยเนี่ยจะออกไปหาสมุนไพรยาแก้พิษอะไรพวกนี้แล้วจะรีบกลับมา แล้ว2 วันที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน กินด้วยกันหัวเราะด้วยกันเล่นด้วยกัน มันได้ทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกันมากขึ้น เพียงแต่ว่าพอผ่านไป2 วันแล้วอาจารย์น้อยกลับมา พิษในตัวของเจ้าเจ็ดกลับลุกลามไปมากกว่าที่คิด พอเป็นแบบนั้นเจ้าเจ็ดก็เลยขอให้อาจารย์น้อยช่วยอะไรเขาสักอย่าง พอขออาจารย์น้อยเสร็จก็มาดื่มสุรากับอีหัว ตอนแรกก็ชนจอกกันไปธรรมดา เพียงแต่ว่าแท้จริงแล้วเจ้าเจ็ดแอบใส่ยาอะไรบางอย่างลงไป แล้วพออีหัวอยู่ในอาการสลึมสลือ เจ้าเจ็ดก็เลยใช้โอกาสนั้นพูดกับนาง พูดว่าแท้จริงแล้วเขาแค้นนางมาก เขาต้องการแก้แค้น พออีหัวตื่นมาอีกครั้งก็จะพบว่าตัวเองถูกขายไปแล้ว และจะถูกพาไปที่ที่ลึกที่สุดที่นางจะไม่มีวันหาใครเจอ พอเจ้าเจ็ดพูดจบนางก็สลบไป หน้าเมืองเฉินโจวอ่องต้นกับต้าจ้วงเนี่ยก็คิดกันอยู่ว่าจะเข้าเมืองวิธีไหนดี บังเอิญเหลือไปเห็นคนถูกรังแกเข้า ก็ไปจัดการให้คนพวกนั้นตามวิถีวีรบุรุษแหละ แล้วก็ปลอมตัวเป็นไอ้คนพวกนั้นผ่านเข้าเมืองซะเลย ส่วนทางฝั่งอีหัวก็ถูกพาใส่กระสอบมาส่งที่หน้าเผ่า โดนเจ้าเจ็ดหลอกอีกแล้วแหละ ก็ไปควบม้าก็จะไปเอาคืน แต่ว่าเจ้าเจ็ดกับอาจารย์น้อยเนี่ยไม่อยู่ที่นั่นแล้ว เพียงแต่ว่าอีหัวเนี่ยก็จำได้ว่าเจ้าเจ็ดเคยบอกว่าเขาเป็นขอทาน แล้วบ้านก็อยู่ที่ตีนเขาทางเหนือของเมืองจวินซาน พอคิดได้แบบนั้นเนี่ยก็รีบควบม้าไปให้ไวเลย เอาจริงพิษในร่างของเจ้าเจ็ดตอนนี้เนี่ยอาจารย์น้อยคิดวิธีรักษาพิษแต่ละชนิดได้เกือบทั้งหมดแล้ว เหลือแค่พิษของผึ้งหลวงอย่างเดียว แต่ก็ได้เป็นพิษที่อันตรายที่สุด เจ้าเจ็ดนี่ก็บอกว่าช่างมันเถอะ แต่ถ้าหากเขาตายแล้วก็เขาขอให้อาจารย์น้อยช่วยเขา2 เรื่องได้ไหม เรื่องแรกคือช่วยให้เขาไปฝังที่ใต้ต้นหลิว เพราะว่าอีหัวคำว่าหัวแปลว่าต้นหลิว เขาโกหกหลอกลวงนางมาเยอะ เขาอยากจะใช้เวลาช่วงที่ร่างกายเขากำลังจะเน่า ใช้เวลาช่วงนั้นขอโทษนาง แล้วก็อีกเรื่องช่วยไปหาพ่อเขาให้หน่อย ไปบอกท่านว่าเรื่องที่ท่านคาดหวังเขาทำให้ไม่ได้แล้ว ผ่านเวลามาทางฝั่งอ่องต้วนกับตาจ้วง ทั้งคู่นี่ก็แวะหาอะไรกินที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นเนี่ยก็คุยกันไปคุยกันมาว่าจะไปที่เมืองจวินซานยังไง เพราะว่าช่วงนี้ทหารเนี่ยตรวจคนเข้าเมืองเข้มมาก ตาจ้วงนี่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วง เขามีเส้นทางลับอยู่แล้ว พอโต๊ะข้างๆได้ยินแบบนั้นนี่ขอไปด้วยซะเลย อึ้งอึ้งอดีตตาจ้วงอะแล้วในระหว่างที่ตาจ้วงกำลังอึ้งอ่องต้วนนี่ก็ถามว่าแม่นางมีเหตุผลอะไรต้องไปที่นั่นหรอเอาจริงในช่วง2 วันตอนที่อาจารย์น้อยไปหายา เจ้าเจ็ดก็ได้บอกความจริงทุกอย่างกับอีหัว แล้วก็คืนดาบที่เป็นสินสอดขององค์รัชทายาทให้ด้วย ส่วนอีหัวก็คืนเงิน7 อี8ที่เป็นเงินสินสอดของเจ้าเจ็ดคืน แล้วก็บอกเจ้าเจ็ดว่านางจะไม่รับคืนด้วย ยังไงเจ้าเจ็ดก็เป็นของของนางแล้ว อีหัวก็เลยตอบอ่องต้วนไปว่านางก็แค่จะไปหาสหายเก่า สหายที่มีบุญคุณความแค้นต่อกันอย่างลึกซึ้ง ก็ให้ไปด้วยแหละอ่องต้วนคนใจดีนะเพียงแต่ว่าไอ้ตาจ้วงเนี่ยระแวงนะสิ เพราะว่าไม่ว่าเวลาไหนหรือว่าทำอะไรอยู่ พอมองไปที่อีหัว อีหัวก็มักส่งยิ้มหวานๆให้เขาเสมอ เฮ้ย เป็นแบบนี้ไม่ได้การแล้วแหละ นี่อาซิงอาซิงจะช่วยไปบอกแม่นางอีหน่อยสิว่าไม่ต้องมาหว่านเสน่ห์ข้า ยังไงข้าก็ไม่ชอบนางหรอก อะไรทำให้คิดไปถึงขั้นนั้นได้แหละนั่นน่ะ แต่ก็ไปบอกให้ ก็อึ้งเหมือนกันนี่แหละอีหัวพอได้ยินอะไรแบบนั้น การเดินทางอีกวันนี้ก็เก๊กใหญ่เลยตาจ้วงอะเก๊กไปเก๊กมาก็รู้สึกอึดอัด พักหน่อยแล้วกันนี่อาซิงจะไม่ได้บอกแม่นางอีเมื่อวานใช่ไหมบอกแล้ว สงสัยนางจะตัดใจไม่ได้งั้นข้าพูดกับนางเองตรงๆเลยแล้วกัน ก็ไปเด็ดส้มมาผลหนึ่งแล้วก็เอาให้แม่นางอี แล้วก็บอกแม่นางอีไปว่าเรื่องบางอย่างก็ฝืนกันไม่ได้ อึ้งไปดิเจอคนมันหน้าซะขนาดนั้นนะเนาะพอปฏิเสธสาวงามเสร็จไอ้เจ้าตาจ้วงนี่ก็ไปหาที่ปลดทุกข์ซะหน่อยส่วนอีหัวเนี่ยก็ดึงมีดสั้นออกมาแล้วก็กะจะฟันส้มให้มันรู้แล้วรู้รอดไปซะเลยเดี๋ยวนะนี่มันมีดของข้านี่นาทำไมมีดสั้นของข้าไปอยู่กับเจ้าได้มีดของเจ้าหรอใช่สิก่อนหน้านี้ข้าให้สหายคนหนึ่งไปสหายยาจกเจ้ารู้ได้ยังไงพวกเจ้าก็พวกเดียวกันพวกคนหลอกลวงอย่าบอกนะว่าเจ้าเดาไม่ออกว่าข้าเป็นใคร องค์และทายาทอย่าบอกนะว่าแม่นางคือองค์หญิงเผ่านัวอูแม่นางอีหัว อ๋อคือเรื่องหนีการแต่งงานข้าต้องขอโทษจริงๆเจ้าไปจวินซานเพื่อไปประลองยุทธหรอ ใช่ รอข้าเจอเจ้าขอทานหน้าเหม็นคนนั้นก่อนรอข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้า เวลาเดียวกันทางฝั่งเจ้าเจดอาจารย์น้อยฝังร่างเจ้าเจดใต้ต้นหลิวตามที่ขอ ผ่านเวลามาที่สาขาใหญ่พระกยาจกเมืองจวินซานอ่องต้นกับต้าจ้วงเนี่ยเดินทางมาถึงที่นี่แล้วแต่ว่ามาช้าไปนิดเดียวนะสิลงสมัครไม่ทันแล้วไม่ว่าจะพูดจาขอร้องหรือว่าโวยวายยังไงเนี่ยก็ไม่ได้ด้วยนะเพียงแต่ว่าไอ้ที่พูดจาขอร้องโวยวายอะไรไปนั้นเนี่ยมันทำให้พ่อของเจ้าเจ็ดเห็นนะสิเห็นถุงผ้าที่อ่องต้วนผูกเอาไว้ก็เป็นถุงที่ตัวเองทำให้ลูกชายกับมือเนาะพอเป็นแบบนั้นคนเป็นพ่อเนี่ยก็เลยเดินมาถามอ่องต้วนว่าได้ถุงผ้าใบนี้มาได้อะไรยังไงอ่องต้วนเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนโกหกอะไรอยู่แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ได้ถุงผ้าใบนี้มาให้ฟังแล้วพอเล่าเสร็จเนี่ยก็พอจะเดาเรื่องราวอะไรได้บางอย่างว่าถ้าลุงเนี่ยน่าจะเป็นพ่อของสหายที่ไม่รู้จักคนนั้นสินะก็พามาที่วงที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าจะคุยกันถูกคอดีด้วยนะสองคนนี้นะเพียงแต่ว่าเรื่องที่สำคัญกว่าเรื่องที่คุยถูกคอก็คือพ่อของเจ้าเจ็ดแอบลงชื่อสมัครประลองยุทธให้อ่องต้วนแล้วพอเป็นแบบนั้นนี่ก็ต้องมาดื่มฉลองก่อนประลองยุทธซะหน่อยแล้วแหละสุราเนี่ยยังลิ้นไม่เต็มจอกเลยแขกอีกคนเนี่ยก็มาที่นี่ก็มาเอาเรื่องเจ้าเจ็ดเพราะคิดว่าเจ้าเจ็ดซ่อนตัวอยู่ที่นี่นี่แหละถึงแม้พ่อของเจ้าเจ็ดกับอ่องต้วนจะบอกไปว่าไม่ใช่ก็ตามก็จะเผาบ้านให้ไฟล้อมไล่คนออกมาให้ได้เพียงแต่ว่าก่อนที่จะลงมือเผาคนของอีหัวก็รีบวิ่งมารายงานกับนางไม้ฟืนที่อยู่ในมือเลยตกลงอ่องต้วนกับพ่อของเจ้าเจ็ดถามว่าเกิดอะไรขึ้นตายแล้วเจ้าเจ็ดตายแล้วคนของนางที่นางสั่งให้ออกไปตามหาเจ้าเจ็ดได้เห็นอาจารย์น้อยกำลังฝังร่างเจ้าเจ็ดอยู่ ข่าวร้ายเรื่องนี้มันทำให้ความเศร้าปกคลุมใจของผู้เป็นบิดาสหายและสตรีที่มีความสัมพันธ์ประหลาดด้วยกัน อีหัวกลับมาที่หลุมศพของเจ้าเจ็ดนางตัดผมออกมากำมือหนึ่งแล้วก็เอาเส้นผมนั้นกับมีดสั้นสินสอดของนางวางลงไปในหลุมศพของเจ้าเจ็ดวางลงไปพร้อมกับน้ำตาของนางสะดุ้งตื่นขึ้นมาให้ไวเลยนะสิเจ้าเจ็ดอะเกือบเอาจอกมาลองพิษแทบไม่ทันไอ้ลองทันไม่ทันในเรื่องนึงแต่อึ้งก่อนว่าทำไมตัวเขาไม่ตายก็พอฝังเจ้าเจ็ดเสร็จแล้วอาจารย์น้อยเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้เรื่องนึงว่าพิษส่วนใหญ่ของแก้พิษเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นนั่นแหละเลยพิษผึ้งหลวงอะไรนี้เนี่ยเดิมทีพวกมันก็จะชอบวางรังเอาไว้ในโพรงใต้ดินตัวอ่อนของพวกมันก็จะโผล่มาจากโพรงใต้ดินพวกนั้นพออาจารย์น้อยนึกได้แบบนั้นก็คิดว่าไอดินน่าจะช่วยขับพิษให้เจ้าเจ็ดได้ก็เลยปล่อยให้เจ้าเจ็ดถูกฝังขับพิษแล้วก็เพิ่งพาออกมานี่แหละตอนแรกฝังเข็มไปทั้ง3รอบนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมถึงได้สะดุ้งฟื้นขึ้นมาเองฝันร้ายนะเสียอาจารย์น้อยฝันถึงคนที่ร้ายกาจที่สุดและคนที่ข้าอยากพบที่สุดทางนั้นท่านก็ให้งูกัดก่อนแล้วกันงูชนิดนี้สามารถกดพิษผึ้งหลวงได้7วันแล้วจากการผสานพิษงูกับพิษผึ้งก็จะได้พิษที่หายากยิ่งข้าสังเกตมาตลอดอาจารย์น้อยมักรวบรวมพิษที่ข้าขับออกมาได้เพราะอะไรหรอ อาตมาเป็นโรคที่รักษาไม่หายมานานแล้วถึงได้ศึกษาวิชาแพทย์แล้วก็ได้รู้ว่าพิษบางชนิดสามารถช่วยได้เพียงแต่ว่าหลายปีมานี้ได้มาไม่กี่ชนิดแต่กลับเจอพิษทุกอย่างที่อยากได้ในตัวโยมภายในไม่กี่วันพูดไปแล้วอาตมาต้องขอบคุณโยมมากกว่าเพราะอาตมาจะได้เดินทางครั้งสุดท้ายเหมือนกับทุกคนสักทีว่าแต่โยมพิษเย็นเริ่มกำเริบแล้วใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่โยมต้องเผชิญไปตลอดชีวิตหากถอนพิษไม่ได้อาตมามีวิชาอยู่ชุดหนึ่งที่ได้มาจากอาจารย์ป้ามันสามารถป้องกันความหนาวได้โยมจะลองฝึกดูไหมก็ลองฝึกตามที่อาจารย์น้อยบอกเพียงแต่ว่าเจ้าเจ็ดเนี่ยเป็นคนหัวไวมันก็เลยทำให้อาจารย์น้อยเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างในตัวเขา ผ่านเวลามาอีกวันป้ายวิญญาณเจ้าเจ็ดถูกทำขึ้นเพียงแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันที่อ่องต้วนจะต้องไปประลองยุทธเหมือนกันเขาเลยมาคำนับสหายของเขาและสาบานว่าจะเอาชัยชนะมาให้ได้และสานต่อปณิธานของสหายคนนี้20 กว่าปีก่อนตัวนี้ชางกับคนของเขากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหนสักที่เพียงแต่ว่าระหว่างทางก็ถูกดักเล่นงานเข้าคนที่ดักเล่นงานถูกเรียกว่าปรมาจารย์บวงสรวงเผ่าซาอูหมานแน่นอนแล้วว่ามันต้องการชีวิตของต้วนอี้ชางเพียงแต่ว่าแม่ทัพที่เป็นเหมือนสหายรู้ใจก็บุกมาช่วยเอาไว้แม่ทัพหลี่ถึงแม้แม่ทัพหลี่จะมีฝีมือร้ายกาจแต่ปรมาจารย์บวงสรวงก็มีวิชาเชิดหุ่นสัมภเวสีฆ่าไม่ตายแล้วพอต้วนอี้ชางเห็นสหายอยู่ในอันตรายเขาเลยเบ่งปราณพลังออกมาทำลายที่กักขังแล้วก็ใช้ดัชนีสุริยันเล่นงานปรมาจารย์บวงสรวงกลับไปเพียงแต่ว่าเสร็จการต่อสู้ยังไม่ทันได้ทักทายข่าวด่วนก็ถูกแจ้งมาว่าตอนนี้กองทัพกบฏได้ล้อมโจมตีเขตซิ่วซานแล้วถึงแม้เขตซิ่วซานจะอยู่ไกลกับต้าหลีเพียงแต่ว่าที่นั่นเป็นที่ที่ครอบครัวของแม่ทัพหลี่อาศัยอยู่ ตัดสลับกลับมาเวลาปัจจุบันพออาจารย์น้อยเห็นแววของเจ้าเจดก็เลยอยากให้เจ้าเจดเนี่ยฝึกวิชาชุดหนึ่งเพราะไม่แน่วิชาชุดนี้อาจจะช่วยต้านทานพิษได้ก็ได้มันเป็นวิชาที่พี่ชายร่วมสาบานของเขาได้ฝากฝังเอาไว้ให้เพียงแต่ว่าอาตมาคงสอนได้เพียงแค่ครึ่งเดียว9กระบวนท่าเพราะอีก9กระบวนท่าครึ่งหลังมันต้องใช้เคล็ดลมปราณในการสอนซึ่งตอนนี้อาตมาไม่มีสิ่งนั้นเอาเป็นว่าฝึกครึ่งแรกไปก่อนแล้วกันก็ฝึกไม่กี่ชั่วยามก็ครบ9กระบวนท่าที่อาจารย์น้อยสอนให้พอฝึกเสร็จอาจารย์น้อยนี่ก็มาบอกต่อว่าจริงๆพิษชนิดสุดท้ายของเจ้าเจ็ดเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้นะแค่ฝังเข็มลงไปที่กลางอกเท่านั้นแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็มีอันตรายถึงชีวิตมากที่สุดเพราะตอนที่ถอนพิษร่างกายจะร้อนรุ่มเหมือนถูกไฟเผาหากเป็นเช่นนั้นเส้นเอ็นทั่วร่างก็จะฉีกขาดแม้มีชีวิตรอดก็ไม่ต่างจากคนพิการ เฮ้ยมีพิษก็ตายถอนพิษก็ตาย ตาสาบมาทางฝั่งอ่องต้วนก็เริ่มลงทะเบียนกันแล้วแหละเหมือนจะไม่มีปัญหาแต่มีเพราะไอ้ผู้โสคุมกฎเกานี่แหละเขาได้บอกว่าเขาได้รับรายงานมาจากหัวหน้าผังหัวหน้าสาขาย่อยแล้วพออ่องต้วนได้ยินแบบนั้นก็รู้แล้วแหละว่าเป็นพวกเดียวกันก็เลยกะจะอธิบายเรื่องราวต่างๆให้ศิษย์พระกยาจกฟังถ้ายอมไม่อธิบายก็น่าแตกนะสิแต่ที่แน่ๆผู้คุมกฎเกาเนี่ยรู้ว่าอาซิงหรือว่าอ่องต้วนเก่งแน่ๆก็เลยจะกันท่าไม่ให้ประลองด้วยแต่ก็ทำเป็นพูดแบบถึงแม้จะทำผิดแต่ถ้าอยากประลองเนี่ยก็มีเงื่อนไขอยู่นะก็คือยกศิลาคำสอนนี้ไปไว้ที่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นลานประลองถ้าทำได้ก็จะถือว่ามีสิทธิ์เข้าร่วมการประลองในครั้งนี้ เวลาเดียวกันทางฝั่งอาจารย์น้อยกับเจ้าเจดอาการของเจ้าเจดอยู่ดีๆเนี่ยก็แย่ลงมากขึ้นเรื่อยๆเขาเลยถามอาจารย์น้อยว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ถ้าไม่ถอนพิษก็คงไม่น่าจะเกินครึ่งวันละมั้งพอได้ยินอาจารย์น้อยตอบแบบนั้นเจ้าเจ็ดก็เลยขอร้องอาจารย์น้อยขอให้อาจารย์น้อยพาเขาไปหาพ่อของเขาที่เมืองจวินซานได้ไหมก็เดินทางมาได้ยังไม่ไกลเท่าไหร่เลยไอ้พวกพระยาจกเสื้อขาวที่ชอบเล่นการพนัน3คนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาซะงั้นแล้วในรถลากนี่ก็มีแต่ขวดยาล้ำค่าทั้งนั้นเลยพวกมันเนี่ยก็เลยกะจะเอาไปขายก็ห้ามแล้วแหละอาจารย์น้อยนะแต่หยุดที่ไหนล่ะพอเป็นแบบนั้นเจ้าเจ็ดเนี่ยก็เลยต้องออกโรงตอนแรกเห็นไอ้3คนนี้เนี่ยกลัวอยู่หรอกแต่พอเจ้าเจ็ดกระอักเลือดออกมาเท่านั้นแหละกระทืบซ้ำทั้งคนทั้งพระเลยส่วนทางฝั่งอ่องต้วนก็เริ่มแบกไอ้ศิลาคำสอนอะไรนั่นแบกไปอีกฝั่งเพื่อที่ได้รับสิทธิ์ในการประลองในระหว่างที่อ่องต้วนกำลังแบกอยู่นั้นก็ตัดสลับกลับมาดูทางฝั่งเจ้าเจ็ดหน่อยดีกว่าไอ้3คนที่คิดจะปล้นยาอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้คิดแค่จะปล้นยาไปขายอย่างเดียวนะสิมันคิดจะทำลายหลักฐานด้วยทำลายหลักฐานด้วยการจับเจ้าเจ็ดกับอาจารย์น้อยถ่วงน้ำซะเลยเอาจริงเจ้าเจ็ดเนี่ยก็พยายามช่วยอาจารย์น้อยไว้ขึ้นไปแล้วนะแต่ทำได้ที่ไหนล่ะและในเมื่อประตูบานที่อยู่ข้างหน้าปิดลงมันก็มักมีประตูบานใหม่เปิดขึ้นมาเสมอเจ้าเจ็ดเอาเข็มที่อยู่ในตัวอาจารย์น้อยออกมาแล้วก็ถอนพิษชนิดสุดท้ายกับตัวเองมันร้อนรุ่มดั่งไฟเผาอย่างที่อาจารย์น้อยเคยกล่าวเอาไว้แล้วความร้อนนั้นมันก็ปะทุขึ้นมาเรื่อยๆปะทุจนระเบิดออกมาเป็นลมปานแล้วมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่อ่องตัวหรือว่าอาซิงก็ได้ยกศิลามาไว้ที่ลานประลองได้สำเร็จพิษชนิดสุดท้ายอาจารย์น้อยได้มาแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นคงเป็นวาสนาของเจ้าเจ็ดที่น้ำช่วยลดอุณหภูมิปกป้องร่างกายให้กับเจ้าเจ็ดตอนนี้เจ้าเจ็ดหายดีแล้วแล้วพลังวัดก็สูงขึ้นมากอาจารย์น้อยเลยถามเจ้าเจ็ดว่าอยากจะลองฝึกวิชานั้นครึ่งหลังที่เหลือไหมเจ้าเจ็ดยังไม่ทันตอบก็เหลือบไปเห็นผู้ที่ถูกจุดขึ้นผู้นั้นเจ้าเจ็ดก็รู้ว่าคือสัญญาณเริ่มงานประลองของพระยาโจกอีหัวที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นเหมือนกันส่วนการประลองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนกฎนิดหน่อยตอนแรกจะคัดเอา10ผู้มีวรยุทธ์ดีไปฝึกวิชาตอนนี้จะคัดเหลือแค่เพียงคนเดียวแล้วก็ให้อาซิงหรือว่าอ่องต้วนเนี่ยเป็นคนประลองตั้งแต่คู่แรกด้วยเอาจริงเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกก็ชนะมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าพอชนะคนที่9เสร็จอีหัวเนี่ยก็เพิ่งมาถึงที่นี่แล้วสายตาตอนที่อ่องต้วนมองอีหัวพวกผู้โสคุมกฎนี่ก็เห็นด้วยไม่นานหลังจากนั้นคู่ต่อสู้คนที่10ของอ่องต้วนก็ขึ้นมาบนเวทีประลองฝีมือร้ายกาจระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าความเหนื่อยล้าที่ต่อสู้มาอย่างต่อเนื่องเริ่มสำแดงผลแต่ที่สำแดงผลมากกว่าก็คือคนที่มาประลองด้วยมันเป็นคู่แฝดแล้วมันก็เป็นคนของฝ่ายเสื้อสะอาดในตอนที่อ่องต้วนกำลังจะคว้าชัยชนะมาได้มันก็ให้อ่องต้วนได้เห็นว่าพี่น้องฝาแฝดของมันกำลังทำอะไรอยู่พออ่องต้วนเหลือบตาไปมองมันเลยใช้วิชาสะกดอ่องต้วนสะกดให้อ่องต้วนทำตามคำสั่งมันคมกระบี่เลยมาวางที่บ่าของอ่องต้วนเพียงแต่ว่าก่อนที่อ่องต้วนจะปิดชีพตัวเองเสียงศิลาอีกแผ่นหนึ่งที่ถูกยกมาก็ดังขึ้นดังขึ้นและดังก้องไปทั่วทั้งงานประลองมันช่วยเรียกสติของอ่องต้วนอ่องต้วนเลยใช้โอกาสนั้นใช้ดัชนีสุริยันซัดใส่ฝาแฝดของคู่ต่อสู้แล้วก็รีบลงไปช่วยอีหัว วิชาดัชนีสุริยันของอ่องต้วนมันทำให้ทุกคนในพรรคยาจกอึ้งกับสิ่งที่เห็นโดยเฉพาะพ่อของเจ้าเจดเมื่อวิชาดัชนีสุริยันทำให้อ่องต้วนต้องเปิดเผยตัวตนเหล่าผู้อาวุโสพุ่มกดเลยถามอ่องต้วนว่ามีเหตุผลอะไรถึงมาที่นี่อ่องต้วนบอกว่าเขาไม่ได้มีเหตุผลอะไรนอกจากจะมาแลกเปลี่ยนวรยุทธ์เท่านั้นแล้วถ้าจะมาแค่แลกเปลี่ยนวรยุทธ์แล้วทำไมถึงได้พาผู้ช่วยที่ฝีมือไร้กาจมาด้วยล่ะผู้ช่วยที่สามารถแบกศิลาแผ่นนั้นได้เช่นกับท่านข้าไม่ใช่ผู้ช่วยของเขาข้ามาที่นี่ก็เพื่อประลองยุทธเช่นกันเมื่อกี้ข้าเห็นการประลองมีคนใช้ลูกไม้สกปรกอย่างวิชาสะกดหนำซ้ำยังข่มขู่บีบคั้นผู้ประลองอีกข้าเลยใช้แผ่นศิลาคำสอนเป็นตัวแทนส่งเสียงเท่านั้น หากมีสิ่งใดล่วงเกินขอเหล่าผู้อาวุโสโปรดจงอภัยด้วยและหากไม่เป็นการเสียมารยาทหรือว่าผิดกฎสหายต้วนคู่ต่อสู้คนที่10ของท่านคนเมื่อกี้ถือว่าไม่นับให้นับค่าแทนได้ไหมข้าอยากขอคำชี้แนะดัชนีสุริยันของท่านแล้วก็สู้กันให้สาแก่ใจด้วยความยินดีด้วยความยินดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผู้อาวุโสผู้คุมกฎพวกเจ้าจะได้สู้กันตามนั้นก็ได้เพียงแต่ว่าหากใครชนะเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวกับการคัดเลือกประมุขพรรคยาจกแล้วกันทั้งสองฝ่ายตกลงตามที่ผู้คุมกฎบอกจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มโลมหลันเข้าใส่กันเพียงแต่ว่าพอปะทะกันได้ไม่กี่กระบวนท่าชายสวมหน้ากากก็รู้ว่าอ่องต้วนเหลือลมปราณไม่มากเพราะผ่านการต่อสู้มาเขาเลยช่วยปรับลมปราณให้อ่องต้วนพอปรับลมปราณให้อ่องต้วนเสร็จการต่อสู้ที่แท้จริงๆได้เริ่มขึ้นฝ่ามืออันเกรี้ยวกราดของชายสวมหน้ากากซัดเข้าใส่อ่องต้วนอ่องต้วนเองก็โต้กลับด้วยดัชนีสุริยันทั้งสองฝ่ายอย่างเชิงกันอยู่ไม่นานกระบวนท่าชี้ขาดของทั้งคู่ก็ถูกซัดเข้าใส่กันและเป็นอ่องต้วนที่เพลี่ยงพล้ำให้กับฝ่ามือที่ร้ายกาจชุดนั้นความร้ายกาจของฝ่ามือชุดนั้นยังทิ้งร่องรอยเอาไว้อยู่อ่องต้วนยอมรับความพ่ายแพ้จากใจแล้วก็อยากรู้ว่าวรยุทธ์ที่ใช้ชื่อว่าวรยุทธ์อะไรก็ไม่มีชงมีชื่อหรอกก็แค่วิชาบำรุงร่างกายเท่านั้นวิชาที่อาจารย์น้อยคนหนึ่งสอนมาน่ะไม่ใช่วิชาบำรุงร่างกายมันคือ18ฝ่ามือพิชิตมังกรหนึ่งในวิชาที่เป็นสมบัติของพระกยาจกศิษย์พระกยาจกทุกคนอึ้งกับสิ่งที่ผู้อาวุโสคุมกฎสวีพูดออกมารวมถึงผู้คุมกฎเก่าและผู้คุมกฎเปลี่ยนก็ด้วยผู้อาวุโสสวีเลยเอากระบวนท่าที่ประมุขคนก่อนทิ้งให้เขาให้ทุกคนดูถึงแม้ตัวเขาจะมีแค่2กระบวนท่าแต่2กระบวนท่านั้นชายสวมหน้ากากคนนี้ก็ใช้ออกมาได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนแถมยังใช้ได้ทรงอานุภาพกว่าประมุขคนก่อนซะอีกพอทุกอย่างถูกพิสูจน์เหล่าศิษย์พระยาจกที่อยู่ที่นั่นทุกคนต่างก้มหัวลงคารวะให้กับประมุขคนใหม่ของพวกเขา แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ก็ราวกับว่าอาจารย์น้อยได้หมดพันธะแล้วพออาจารย์น้อยจากไปผู้คุมกฎสวีเลยขอให้ประมุขคนใหม่เปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงแล้วโฉมหน้าที่แท้จริงภายใต้หน้ากากนั้นก็คืออังชิกหรือว่าเจ้าเจ็ดน้ำตาของผู้เป็นพ่อไหลออกมาที่เห็นลูกชายยังไม่ตายสหายรักก็รีบวิ่งเข้าไปหาเพื่อเช็คดูว่าใช่เรื่องจริงหรือเปล่าส่วนสตรีที่ถูกเจ้าเจ็ดหลอกมาตลอดก็เดินเข้าไปตบให้หายแค้นแล้วก็ไม่ได้ตบแค่เจ้าเจ็ดคนเดียวนะตบอ่องต้วนด้วยพอตบเสร็จแล้วก็ร้องไห้เดินจากไปอึ้งกันหมดทุกคนที่อยู่ที่นี่นี่แหละ ตัดสลับมาทางฝั่งอาจารย์น้อยอาจารย์น้อยอยู่ที่แม่น้ำแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่จากที่ประลองอาจารย์น้อยเอาพิษที่รวบรวมมาได้ทั้งหมดเทลงไปในแม่น้ำจากนั้นอาจารย์น้อยก็ลงไปแช่ในแม่น้ำนั้นอ่องต้วนกับเจ้าเจ็ดรีบควบม้ามาทางเส้นทางที่ศิษย์พระกยาจกบอกว่าเห็นอาจารย์น้อยเดินทางผ่านเส้นทางนี้มาเพียงแต่ว่าพอทั้งคู่มาถึงก็เห็นไต้ซือชรารูปหนึ่งขึ้นมาจากบ่อน้ำแล้วก็เดินจากไปเจ้าเจ็ดคำนับไต้ซือเสร็จก็รีบไปหาอาจารย์น้อยแต่ก็ไม่เจอเจอแต่รถลากลาของอาจารย์น้อยกับจดหมายที่อาจารย์น้อยทิ้งให้เจ้าเจ็ด3ฉบับพร้อมกับตำรา1เล่มจดหมายฉบับแรกเขียนสั้นๆเป็นปริศนาธรรมว่าสวรรค์ได้มอบพรอันพิเศษให้กับท่านท่านย่อมควรผดุงคุณธรรมแทนสวรรค์ส่วนอีกฉบับอาจารย์น้อยเขียนเล่าเรื่องราวและถามเจ้าเจ็ดอาจารย์น้อยมีเส้นทางอมตะแต่กลับไม่เลือกเลือกทิ้งวิชาสำนักสลาลมและลมปราณพูดอุดรตลอดชีวิตที่ผ่านมามีแต่คนอยากให้เป็นโน่นเป็นนั่นเป็นนี่ทำสิ่งโน้นสิ่งนั้นสิ่งนี้10 ปีได้ทำตามใจตัวเองสักครั้งในร่างผู้เยาว์รู้ตัวอีกทีเหล่าคนที่อยู่รอบข้างก็ต่างพากันจากไปหมดแล้วนั่นคืออีกครั้งที่อาตมาได้เลือกเส้นทางของตัวเองเลือกที่จะสละทุกอย่างทั้งหมดเพื่อนิพพานแล้วโยมเจ็ดล่ะรู้เส้นทางของตัวเองหรือยังรู้หรือยังว่าตัวเองจะไปเส้นทางไหน หากยังไม่รู้ก็ให้ศึกษา 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรในจดหมายอีกฉบับหนึ่งแต่ถ้าหากรู้เส้นทางตัวเองก็จงสร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมาสร้างกระบวนท่าที่เหลือของ 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรขึ้นมาด้วยตัวเองสร้างขึ้นมาให้มันเป็นวิชาของเจ้าจะมีแต่เจ้าเท่านั้นที่ใช้วิชานี้ได้แข็งแกร่งที่สุดนั่นแหละถึงจะเรียกว่าเส้นทางที่เจ้าเลือกอย่างแท้จริงส่วนเรื่องตำแหน่งประมุขพรรคยาจกผู้ที่เป็นประมุขพรรคจะต้องมีวิชาประจำตัววิชาหนึ่งวิชาไม้ตีสุนัขข้าซีจูขอมอบเคล็ดวิชานี้คืนให้กับประมุขพรรคยาจกรุ่นที่18ประมุขอั้งชิก เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ